เทรด Classic Divergence แบบไหนทำเงินง่าย อยากรู้ไดแบบไหนไป TP นี่เลยจ้ะคำตอบไดแบบนี้เลย เวลาถือยาวๆอ่ะมันมาจาก Divergence นี่แหละมันส่งราคาให้กับเราได้ด้วยนะคะ พวกไม้ที่บางทีถือยาวๆมาจากไหน มาจากการที่มี Divergence เกิดขึ้น แล้วก็ถือไม้ยาวๆ เดี๋ยวเราจะให้เป็น trick เข้มๆ1 trick ละกัน Classic Divergence นะ ปกติแล้วว่าเราจะรู้ว่าเวลาที่ราคาเนี่ย high มันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะแต่โมเมนตัมไม่ขึ้นตาม ถ้าหน้าตาแบบนี้เราเรียกว่าเป็น bearish classic divergence ชื่อย่อของน้องฮะได้เรียกว่าไดหมีฮะดังนั้นเวลาเราเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไงคะกราฟก็จะลง เห็นไหมว่าเนี้ยมันพยายามที่จะขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพยายามจะขึ้น RSI ขึ้นไหมเล่า เห็นไหมว่ามันไม่ขึ้นนะ RSI มันไม่ขึ้นเลย นี่ตรงนี้ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นพอมันเกิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเป็นไงคะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเกิดอะไรขึ้น ราคาก็ลงค่ะ ตรงนี้ก็ใช่ค่ะ นี่ราคาเป็นไงคะขึ้น RSI เป็นไงโมเมนตัมลงเนี่ยแหละค่ะ หน้าตาของไดหมี ก็ทำให้ราคาเป็นไงคะย่อ ซึ่งตรงนี้ราคาย่อเยอะไหมเยอะนะ ราคาย่อแบบโอ้โห200กว่า pip อ่ะอีกอันนึงทุกคนคิดว่ามันชื่ออะไรอ่ะราคา ลงลงลง ลงเรื่อยๆเลย เคยไหมไดจนหัวแห้งอ่ะมาดูก่อนนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย convergence เนาะคือ RSI ก็ลงตามราคาลงทำ new low ลงเรื่อยๆ RSI เป็นไงคะก็ต่ำลงเรื่อยๆเหมือนกันเห็นไหม ตรงเนี้ย new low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  RSI เป็นไงคะลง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 อันนี้เรียกว่า convergence ก็คือโมเมนตัมก็คือแบบมีโอกาสที่จะแบบเทขายต่อลงต่อลงได้อีก แต่ถ้ามีโอกาสที่จะกลับตัวโมเมนตัมมันแบบมันอ่อนแรงละโมเมนตัมมันไม่ลงละมันสวนทางกัน ตอนนี้ราคาลงคือโมเมนตัมก็เป็นไงคะ low มันก็ไม่ลงตามอ่ะเห็นไหม low ไม่ลงตามค่ะ ก็ยกขึ้น อันเนี้ยเราเรียกว่า bullish classic divergence อันนี้ก็จะเป็น bull di ค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเรียกแบบไดกระทิง มาดูตัวอย่างกันหน่อยค่ะ bull di ล่าสุดเลยจ้ะล่าสุดฟืบหมอปะดูที่ low นี่ก็ใช่เห็นไหมเชิบเนี่ยไง bull di เห็นปะ low อ่ะมันต่ำลงใช่ไหมแต่เป็นไงคะโมเมนตัมเป็นไงโมเมนตัมมันไม่ลงอ่ะมันขึ้นเห็นไหมชุดนี้ที่ราคาปรับตัวลงไดไหมอยากรู้ไดแบบไหนไป TP นี่เลยจ้ะคำตอบไดแบบนี้เลยไดแบบทำเงินง่ายง่ายจะเป็นไดแบบนี้เนาะไดแล้วแบบลงเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะไดแบบทำเงินง่ายนะคะ เห็นไหมลงมาแบบโอ้โห แป๊บเดียวแบบ 3-4 พันจุดนะจะเป็นไดแบบนี้โอเคไหมถ้าอยากรู้ว่าไดแบบไหนทำเงินง่ายไดแบบนี้เลยค่ะ นะหน้าตาแบบนี้เลย นี่คือกราฟ day ทำให้ทุกคนเห็นเชิบ กราฟ day รู้ไหมว่า วันที่ราคาลงอะเต้ยอยู่แถวนี้เลยนะ sell แถวนี้เลย 2787 ปกติถ้าเกิดเต้ยเข้าเทรดจุดที่มันมี divergence อะเต้ยมักจะใช้SL กันหน้าทุน แล้วไม่มี TP ฮะก็จะปล่อย run ปล่อยไหลเลย มันก็เลยทำให้พวกเราอะเคยเห็นหลาย ๆ ไม้ที่เต้ยแบบถือยาวๆใช่ไหมเวลาถือยาวๆอ่ะมันมาจาก divergence นี่แหละ มันส่งราคาให้กับเราได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น trick ที่บอกให้แล้วกันว่าไอ้พวกไม้ที่บางทีถือยาวๆมาจากไหน มาจากการที่มี divergence เกิดขึ้น แล้วก็ถือไม้ยาวๆ เดี๋ยวจะให้ trick กับพวกเราค่ะ ก็คือว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าแบบไหนเป็น bull di แบบไหนเป็น bear di ใช่ไหมคะ ทุกคนเข้าใจแล้วเนาะ แล้วเทรด di แบบไหนทำเงินง่าย ทุกคนคะ ปกติแล้วอะต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเวลาที่เต้ยเทรดอะเต้ยจะเทรด demand และ supply เป็นหลักใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยจุดที่เราจะเทรดเราก็ทำเงินง่าย แล้วก็ไปถึงเป้าหมายของเราได้ง่ายๆอะค่ะ ให้ทุกคนสังเกตนะ ให้ทุกคนสังเกตว่าจุดที่เราเข้าเทรดอะมันเป็นจุดที่มีโซนหรือเปล่า จริงๆแล้วถ้าหากว่าใครไม่แม่นเรื่องโซนอะให้ไปดูคลิปเซียนโซนเนาะที่เต้ยสอนเรื่องเซียนโซนอะนะคุณเป็นเซียนโซนไหมนะ ให้ดูว่าถ้าเราจะ buy ตรงจุดนั้นอะเวลาที่ราคามันเกิด divergence อะบางทีอะมันเกิด di มัน di นอกโซน มันจะเต้ใช้คำว่า di นอกโซนนะ เป็นเด็กนอกอะถ้ามัน di นอกโซนแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าก็ลงมาเรื่อยๆ แล้วมันก็ di อะ di มาเรื่อยๆเลยนะ มัน di แบบ di แต่ว่าอยู่นอกโซนไม่ได้อยู่ในโซนเลย คือมัน di เนาะราคาลงมาเรื่อยๆแล้วมันก็เกิด di เป็นไงคะโมเมนตัมไม่ลงอะโมเมนตัม RSI คือตูดมันเชิดขึ้นเรื่อยๆเลยเหมือนกัน เวลาถ้าราคามัน di นอกโซนอย่างเงี้ย ให้เราดูเลยค่ะว่าจุดที่เราจะเข้าเทรด โดยปกตินะถ้า di นอกโซน จุดที่เต้จะเข้าเทรดก็คืออะไรคะ เต้จะเข้าที่ขอบโซนเลยค่ะ สิ่งที่ทำก็คือวาง buy limit นะที่ขอบโซนเลยค่ะ อย่าลืมนะว่าโซนจะต้องเป็นโซนคุณภาพของเราด้วยนะคะ วาง buy limit ที่ขอบโซนแล้วก็ SL อยู่ไหน SL อยู่ใต้โซนค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่ราคาจะมาแตะปุ๊บนะมาแตะขอบโซนปั๊บแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ พุ่งไปเลยค่ะ พุ่งไปเลย อันนี้เป็นพฤติกรรมนะ ให้ทุกคนไปสังเกต อันนี้คือทำเงินง่าย คืออะไรรู้ไหม เราไม่ต้องเฝ้าอะเวลาที่เราแบบทำเงินยาก คืออะไรรู้ป่ะ ไปเฝ้ามัน ไปวุ่นวายกับกราฟอยู่นั่นแหละนะไปวุ่นวายกับแผนอยู่นั่นแหละ ถ้าจะทำเงินง่ายก็คือ ไม่ต้องไปเฝ้ามันค่ะวาง buy limit ไปเลย แล้วสิ่งที่เราจะเห็นก็คืออะไรคะ แตะปุ๊บเด้งปั๊บ มันก็เลยทำให้เราอะเก็บระยะ TP คือ RR 11 ได้สบายๆเลย SL เท่านี้ TP เท่านี้ เป๊ะมาก 11 สบายสบาย เข้าใจคำว่า di นอกโซนไหม คือมัน di มาก่อน คือเหมือนกับว่าราคาค่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ ราคาทำ new low ต่ำลงเรื่อยๆค่ะเนี่ย new low ต่ำลงเรื่อยๆ แต่อะไรคะ new low ต่ำลงเรื่อยๆแต่โมเมนตัมเป็นไง โมเมนตัมแบบเฮ้ยคือแบบฝืนแล้วอะคือเริ่มขัดแย้งกันแล้ว ใช่ไหมคะคืออยากจะขึ้นแล้วอะนะ ดังนั้นทำให้แบบมันเฮือกสุดท้ายก็คือแบบ เอาว่าเทขายแบบเฮือกสุดท้ายปึ้ง match buy แถวนี้ได้พุ่งปื๊ดเลย มันจะ feeling ประมาณนี้ ถ้าเป็น di ในโซนล่ะ ก็คือเหมือนกับบางทีเราเปิดมาปุ๊บมันเข้ามาในโซนละ แล้วตอนแรกมันอาจจะยังไม่ di แล้วมันค่อยมา di ในโซนอะให้รอราคา สมมติว่าคุณเห็นแล้วว่ามัน di มันเริ่ม di แล้วใช่ปะให้คุณรอราคาแบบทำ new low หรือว่าแบบลงมาใกล้ขอบโซนมากที่สุดค่ะ ถ้าใครใช้ฟิโบนัชชีเป็นให้กาง Fibo เลย แล้วก็ใช้ค่า extension ได้เลยค่ะ ใช้ค่า extension 127 161 ได้เลย แต่ว่าจะต้องอยู่ในโซน ยกตัวอย่างเช่น คุณกางอย่างนี้ปึ้งอ่ะ อย่างอันเนี้ย161อยู่ตรงนี้สมมตินะ di ในโซนใช่ปะเอาง่ายๆนะ key คืออะไรนะ เมื่อกี้ได้บอก key คืออะไร ให้เข้า buy ตอนที่แบบมัน di ทำ new low ได้อะเนี่ยทำ new low ได้ ตอนที่มันทำ new low ได้ก็คือ low เนี้ยเห็นไหมลงมาต่ำกว่า low ก่อนหน้า ลงมาทำ new low ได้ ถ้าใครใช้ค่า Fibo เป็นก็คือกางเลย แล้ว127 161คือเข้าได้เลยนะ เข้าได้เลยมันก็ทำให้เราได้ระยะ SL ที่เขาเรียกว่าเป็นจุดหนีที่ใกล้ เป็นจุดหนีที่ใกล้ โดยที่เราก็จะเปิด buy ตรงนั้น ถ้าเราเจออยู่หน้างานเราก็จะ buy ได้เลย ส่วนใหญ่ได้จะใช้อ่ะอันนี้ SL ใต้โซนเหมือนกัน ส่วนใหญ่ได้ก็จะใช้แบบ buy now อ่ะ เวลาที่ทุกคนเห็นแบบส่ง buy now อะไรอย่างเงี้ยนะมัน di อ่ะ ก็จะแบบถ้าเราอยู่หน้างาน buy now ได้เลย หรือถ้าเราไม่ได้อยู่หน้างานแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะลงทำ new low ได้แล้วเกิด divergence คุณก็วาง buy limit ได้เช่นเดียวกัน ให้เราเข้ามาเทรดใกล้ขอบล่างมากที่สุดมันทำให้เรามีจุดหนีที่ใกล้โมเมนตัมก็เป็นไงคะไม่ลงก็ขึ้น อันเนี้ยทำเงินง่ายบอกเลย คุณแค่เจอแบบเนี้ย เจอแบบที่หนึ่งข้างบนกับเจอแบบอย่างเงี้ยแล้วเทรดแค่เนี้ยทำเงินง่ายค่ะ บอกเลยว่าโซนแบบเนี้ยเซียนโซนจัดทุกจุด โซนแบบไหนที่เซียนโซนจัดทุกจุดนะที่ได้สอนกันเอาไว้ในเซียนโซนสัมมนาเซียนโซนคุณไปถามแอดมินได้ ถ้าใครอยากเรียนเซียนโซน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ supply zone ราคาเนี่ย di นอกโซนมาละ ขึ้นมาปุ๊บโห ยังไม่ถึงโซนเลยอะแต่ว่าแบบ di มาก่อนละ เราก็จะแบบนะคือ sell limit ได้เลยค่ะ ที่ขอบโซนเป็นไงคะหัวไอซ์ใส่หัวโมเมนตัมก็ไม่ไปด้วยแล้วอะนะอาจจะหัวเท่ากันก็ได้นะ หัวเท่าก็ได้หรือหัวตีลงก็ได้นะ ดังนั้นอันนี้ก็คือ sell limit SL เหนือโซน แล้วเวลาเราเข้าเทรดอย่างเงี้ยมันจะแรงค่ะ ค่อนข้างแรงระยะ TP ทำกำไร 1-1อะแป๊บเดียว คุณลองไป backtest ดูได้ค่ะ แป๊บเดียวจริงๆ แป๊บเดียวเลยค่ะ ระยะทำกำไร คุณจะใช้เวลาสั้นมากๆในการทำกำไรนะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายเทรดวันละแค่วันละไม้ ได้กำไร 5%แล้วหยุดบอกเลยว่าหา di นอกโซนหา di แบบในโซน แล้วก็เก็บใกล้ขอบล่างของโซนอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยหาให้เจอถ้าหาเจอนะ บอกเลยว่ามันง่ายมากนะคะทำกำไรแป๊บเดียว di ในโซนปุ๊บโอ้โหเข้ามาปุ๊บเป็นไงฮะ เริ่ม di ในโซนก็เอาสุดขอบเลยนะ เอาแบบขึ้นไปทำ new high ถ้าใกล้ขอบมากที่สุดก็ sell now ไปเลย SL เหนือโซน ถ้าเรารู้ว่ามันจะขึ้นไปถึงขอบโซนอยู่แล้วอ่ะเราก็แบบกาง Fibo ใช่ไหมคะกาง Fibo แล้วก็วาง sell limit ก็ได้ อยู่ที่เราชอบนะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็น di นอกโซนนะ อันนี้ก็จะเป็น di ในโซน แอดมินบอกว่าจุดเริ่มต้นของเซียนโซน ใครอยากจะเรียนนะคะ เพียงมียอดฝากในพอร์ตเทรดของ XTB 500 เหรียญก็สามารถเข้าร่วมได้เลยนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ อยากเรียนก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ มียอดฝาก 500 เหรียญก็คือเรียนได้เลย ยอดฝากก็คือเข้าบัญชีของคุณนั่นแหละ แล้วก็นำ500 เหรียญของคุณเนี่ยมาเทรดนะ มาเจอแบบเนี้ยนะ มาเจอแบบเนี้ยเราเทรดได้เลยนะคะ ง่ายไหมคะ ชอบไหม เป็น trick นะ ต้องบอกก่อนว่า trick พวกเนี้ย ไม่มีในตำรานะคะ คุณฟังดีๆนะ trick พวกนี้ไม่มีในตำรา เจอแบบนี้เราเข้าเทรดทำเงินง่ายๆ ไม่มีในตำรานะคะ อันเนี้ยเป็นประสบการณ์ค่ะที่เทรดอยู่ เข้าใจว่าประสบการณ์ไหมเป็นประสบการณ์ที่เทรดอยู่ได้เจอประสบการณ์แบบนี้เราเทรดแบบนี้นะคะ แตะปุ๊บได้กำไรเลย แตะปุ๊บทำเงินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ใช้เทคนิคนี้ใช้กลยุทธ์นี้ในการเช็ค divergence แล้วก็เทรดอยู่นะคะ ก็ทำเงินง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยนี่คือประสบการณ์ของเต้ยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังแล้วก็ จะ Copy นำประสบการณ์นี้ที่เต้ยทำแล้วสำเร็จไป Copy ทำต่อแล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณนะคะ